ก่อนหน้าที่ซาร่าได้ลองหลาย ๆ ตัวมาเนี่ยบอกเลยว่าอาการที่มีเลยที่เจอนะคะ ก็คือมีอาการปวดหัวนะคะ บางทีก็มีใจสั่นด้วย แล้วก็เลยรู้สึกว่ากังวลกับการที่จะเลือกทานกาแฟหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับลดน้ำหนัก แต่พอมาลองทานกาแฟ Enjoy Coffee ของเรานะคะ อาการเหล่านี้ไม่เจอเลยค่ะ คือยังสามารถทานได้ไม่มีอาการใจสั่นไม่มีอาการเวียนหัวเลยนะคะซาร่าก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากไปสืบค้นเกี่ยวกับขั้นตอนการผลิตในส่วนของโรงงาน เชื่อไหมคะว่าสิ่งที่ซาร่าเซอร์ไพรส์มากกว่าก็คือโรงงานของเรานะคะได้รับมาตรฐานระดับโลกในการผลิตเลยนะคะ และที่สำคัญคือกาแฟ Enjoy Coffee ของเรานะคะ ยังจัดจำหน่ายที่ประเทศฟินแลนด์ฮังการีและประเทศไทยด้วยค่ะ แล้ว Enjoy Coffee ของเรานะคะ เชื่อไหมว่าสิ่งแรกที่ประทับใจก็คือ 1 รสชาตินะคะ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ หวานกำลังดีและที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทำให้ซาร่ารู้สึก enjoy กับการดื่มกาแฟ Enjoy Coffee การดื่มกาแฟทำให้เรายังมีความสุขเหมือนเดิมค่ะ